โอเคครับ นี่จะมา recheck หัวแก๊สสแตนเลสก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ เน้นเลยว่าแรงดันต่ำเท่านั้น ห้ามใช้กับแรงดันสูงเด็ดขาด ตัวช่องอากาศตรงนี้ต้องเปิดให้สุดครับ เห็นไหมว่ามันขยับได้ ก่อนใช้งานเปิดให้สุด ถ้าเปิดสุดเปลวไฟจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด เห็นไหมว่าจะเป็นเปลวไฟลอยๆพวกแบบนี้คือความแรงไฟ ไฟสีนี้คือความแรงไฟน้อยนะครับ ต้องเป็นไฟสีฟ้าม่วงเขียวประมาณนี้ โอเคครับ